การที่เราจะวางคราดเราก็ดึงลงแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็วางแบบนี้ครับตัวคราดมันก็จะ เกลี่ยระดับตามหลังที่เราไถไปนะครับตัวฟันคราดเราก็สามารถที่จะปรับระดับได้นะครับ ตอนนี้เราปรับอยู่ในรูที่สองนะครับ อ่าตัวคราดมันก็จะพรวนดินตามหลังไปเห็นไหมครับ มันจะกดเสมอกันเลยนะครับหัวท้ายของผานไถกินดินเท่าไหร่นะครับตัวคราดมันก็จะเกลี่ยตามนั้นเลยครับ แล้วก็องศาของฟันจะไม่เหมือนกับโรตารี่ตัวโรตารี่มันจะกินดินในแนวตรงนะครับตัวนี้ตัวผานมันจะกินดินองศามันจะเอียงเห็นไหมครับ เวลาไถก็จะประมาณนี้ครับ ไอตัวคาดฝั่งไหนที่มันขุดดินไม่ถึงนะครับคาดมันก็จะไม่โดนนะครับ ยกเว้นเวลาเราไถเนี่ยดินมันออกมาเท่ากันคาดมันก็จะเกลี่ยได้นะครับ นี่ครับ ตรงกลางเนี่ยที่เราไม่ได้วางคาดนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยก็คือวางคาดมันจะละเอียดขึ้น ครับอยู่กับ เอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับโรงงานผลิตคราดติดรถไถวันนี้เรามาส่งคราดนะครับติดผานพรวนนะครับตัวนี้ก็เป็น นะครับรถไถคุณพ่อนะครับเป็นรถไถใหม่นะครับรถไถใหม่นะครับของคุณพ่อนะครับได้รถมือสองมานะครับเป็น แอล สามหกศูนย์แปด นะครับตัวนี้ก็ประกบกับตัวโครงผานนะครับนี่ ดี เอช สองสองห้า อี นะครับหลายท่านนะครับที่จะสั่งในส่วนของคราดติดผานพรวนนะครับ ว่าไอ้ช่างถ้าผมจะสั่งคราดกับช่างเนี่ยเราต้องดูรหัสตรงไหนตัวผานพรวนนะครับถึงจะได้ตรงรุ่นนะครับตัวนี้เราก็จัดอุปกรณ์ให้ตรงรุ่นกับคุณพ่อเลยเพราะว่า แอล สามหก แอล สี่สิบ ใช้โครงผานตัวเดียวกันนะครับในส่วนของรหัสนะครับนี่ให้เราดูตรงนี้นะครับนี่บริเวณสันโครงตรงนี้นะครับจะเขียนนะครับ ดี เอช สองสองห้า อี นะครับสองสองก็หมายความว่าใบผานเนี่ยครับ อ่าสเปคยี่สิบสองนิ้วนะครับส่วน ห้า อี ก็จะเป็น ตัว ผานนะครับห้าใบนะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับแค่นั้นครับก็คือแจ้งทีมงานช่างนะครับ แบบนี้ครับก็เราจัดสเปคให้ตัวคาดก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่ความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับแล้วก็ตัวนี้ติดตั้งนะครับพี่น้องหลายท่านสอบถามผมมาว่าช่างติดตั้งเองนะครับติดตั้งยังไงเราต้องเชื่อมต้องเจาะรูเพิ่มไหมนะทำไมมันจะยุ่งยากจังเลยนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องเจาะรูนะครับในการติดตั้งนะครับตัวโครงผานนะครับมันจะมีอยู่สองโซนนะครับโซนตัวด้านนอกก็จะเป็นขาแซะนะครับนี่ขาแซะดินออกจากหน้าผานเห็นไหมครับนี่มันจะมันจะยึดตัวขาแซะนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็การติดตั้งเราก็ติดด้านในนะครับนี่ติดตัวโครงด้านในตัวนี้นะครับนี่ นี่ครับตัวโครงด้านในตัวนี้นะครับนี่สำหรับโครงผานจะมีหลายรุ่นนะครับรุ่นที่มีดามด้านล่างตลอดทั้งแนวนะครับแล้วก็รุ่นที่มีดามด้านล่างแค่แค่ไม่ไม่ถึงด้านด้านหลังนะครับนี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนี่ ตัวสันโครงกระดูกนะครับนี่ นี่ครับมันจะดามแค่ครึ่งครึ่งเดียวนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับนี่ นี่ครับมันจะดามถึงแค่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่อ่าตัวด้านหลังที่เราจะไปยึดคาดเนี่ยมันจะไม่โดนในตัวสันกระดูกนะครับส่วนตัวประกับผมให้มาก็จะเป็น ติดได้ทั้งมีสันและไม่มีสันนะครับถ้ามีสันกระดูกให้เราเอาหงายเอาฝั่งนี้นะครับนี่ ฝั่งนี้นะครับที่ผมเชื่อมเหล็กมาให้ขึ้นแบบนี้นะครับก็ประกบกับตัวสันแบบนี้ได้เลยนะครับนี่เนี่ยครับ อ่าฝั่งนี้ที่มีสันนะแล้วก็ร้อยน็อตขึ้นมาด้านบนนะครับโดยวางขาคาดตัวนี้นะครับนี่ วางขาคาดด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ร้อยน็อตขึ้นมาขันบีบนะครับตัวนี้ไม่ต้องไปเชื่อมไปเจาะรูเพิ่ม นะครับขอขอเพียงลูกค้าแจ้งตัวรหัสโครงผานตรงรุ่นนะครับส่วนด้านหลัง อ่าด้านหลังตัวนี้ ไอตัวสันกระดูกนะครับมันจะไม่ถึงด้านหลังเห็นไหมครับถ้าฝั่งด้านหลังเนี่ยไม่มีสันกระดูกเราก็กลับด้าน เอาฝั่งนี้ขึ้นนะครับนี่ ฝั่งนี้ขึ้นแบบนี้ครับนี่ อ่าแบบนี้ก็ติดได้เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าเราจะเอาฝั่งหน้าเรียบๆขึ้นนะครับก็ร้อยน็อตขึ้นมาเหมือนกันนะครับในส่วนการกะระยะนะครับ ให้คาดฝั่งนี้นะครับนี่ฝั่งขวานะครับฝั่งนี้ ยกคาดวางปุ๊บเนี่ยนะครับปลายคาดมันต้องอยู่ในขอบเนี่ย ขอบยางล้อรถด้านนอกนะครับมันจะอยู่ในแนวพอดีเลยนะครับแต่เวลาเราวางคาดลงเนี่ยมันจะโผล่ออกเลยออกเลยฝั่งนี้มาอยู่แล้วครับมันเป็นปกติของตัวคาดนะครับสำหรับตัวคาดก็สามารถปรับระดับได้นะครับตัวนี้เราปรับมาให้คุณพ่อก็คือจากโรงงานเลยเป็นรูที่สองนะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะได้ไปทดลองไถนะครับเพราะว่า บรรยากาศฝนตกแล้วก็ตัว รถไถ ของคุณพ่อนะครับยังไม่ได้ตั้งผานยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า เพิ่งลงมาจอดยังไม่ได้ลงดินเลยครับนี่ครับวันนี้ทีมงานก็จะมาตั้งในส่วนของผานให้แล้วก็ปรับระยะของคาดให้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูการติดตั้งกันเลยครับ นี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับมามาดูในส่วนของการกะระยะนะครับนี่ฝั่งนี้เห็นไหมครับนี่ ฝั่งนี้ก็จะอยู่ในแนวของล้อรถพอดีเลยนะครับเราไม่ได้ทำเผื่อมาฝั่งขวาเยอะนะครับเพราะว่าเวลาลูกค้าไปไหนมาไหนเนี่ยเวลาวิ่งพับคาดขึ้นถ้ามันโผล่ออกฝั่งขวาเยอะมันจะเกะกะเวลาเดินทางนะครับแต่เวลาวางอ่าวางคาดลงเนี่ยมันจะออกมาฝั่งขวาอยู่แล้วนะครับแต่ว่า อ่าเวลาวางคาดลงเนี่ยเราไม่ได้เดินทางนะครับเราก็ใช้ในไร่ในนาของเราปกติแต่ถ้าเราจะเดินทางเราก็ต้องพับขึ้นแบบนี้มันจะอยู่ในโซนของล้อรถพอดีเลยนะครับสำหรับการกะระยะยกขึ้นวางบนผานไถแล้วให้เล็งตำแหน่งฝั่งนี้นะครับนี่มันอยู่ในแนวโซนของล้อรถจากนั้น ตัว ที่เราจะไปจับยึดมันจะอยู่ตำแหน่งนี้พอดีเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่น แอล ห้าสิบ แอล สี่สิบ แอล สามสิบหก ติดตั้งเหมือนกันนะครับกะระยะเหมือนกันเลยนะครับนี่ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับแล้วก็ประกับตัวนี้นะครับจากเดิมที่เราไม่ได้ดามให้เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เราทำมาเยอะมากนะครับตัวคาดนะครับไอตัวประกับมันจะอ่อนนะครับตอนนี้เราก็เพิ่มความแข็งแรงมาให้ลูกค้านะครับนี่ตัวนี้ก็ดามให้นะครับดามให้ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลย ขันลงไปได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็การติดตั้งก็ไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องเจาะรูเพิ่มนะครับตัวนี้จะประกบกับสันเห็นไหมครับนี่ฝั่งที่มีสันก็หงายหงายฝั่งที่เหล็กเชื่อมขึ้นมาเข้ากับตัวสันพอดีเลย ส่วนด้านหลังนะครับมันจะไม่มีสันเห็นไหมครับนี่มันจะมีสันถึงแค่ตรงนี้นะครับฝั่งที่ไม่มีสันเราก็หงายอีกฝั่งหนึ่งขึ้นนะครับที่ผมไม่ได้เชื่อมเหล็กมานะครับเอาเชื่อมเหล็กลงด้านล่างเพราะว่าไม่ได้ประกบกับสันนะครับก็เอาฝั่งที่หน้าเรียบๆขึ้นประกบกับตัวคาดนะครับขันน็อตบีบได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยติดตั้งง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับการยกลงเดี๋ยวทีมงานมายกลงให้ดูนะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อไปเองนะครับอยากดูการติดตั้งก็เข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะครับมีเยอะครบครับ นี่ครับการวางคาดก็อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับเราจะเอามันฟันมันลงเยอะอ่าแค่ไหนก็สามารถปรับได้ตัวนี้ถ้าเราปรับรูล่างเนี่ยฟันมันก็จะลงเยอะกว่านี้นะครับตัวนี้เราทำเผื่อมาให้เพราะไอตัวผานนะครับมันมีโอกาสสึกนะครับก็มันจะมีโอกาสเล็กเวลาเราใช้งานนะครับตัวนี้ใบผานของคุณพ่อเต็มเลยนะครับนี่ใบผานใหม่นะครับยังไม่โดนดินเลยนะครับนี่อ่าผานยังไม่คมเลยนะครับตัวนี้ใบผานใหม่โครงมันจะสูงนะครับก็เราสามารถตั้งได้นี่นะครับถ้าใช้ไปเรื่อยๆผานมันจะต่ำใบผานมันจะเล็ก คราวนี้คาดของเรามันจะกดเยอะถ้าเราปรับตัวขาไม่ได้นะครับพอผานมันลงต่ำปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาขยับดูตัวนี้แล้วครับนี่ ขยับขึ้นเพื่อจะให้ฟันมันยกขึ้นตามนะครับตัวนี้มันจะไม่ต้านรถไม่กดรถมากเกินไปนะครับในการใช้งานนะครับไถจะไม่ได้เปลืองน้ำมันอะไรมากมายนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งประมาณนี้เลยนะครับนี่ อ่าถ้าเราไม่ใช้งานเราก็พับเก็บครับ อ่าทีมงานพับเก็บขึ้นนะครับ นี่ครับ น้ำหนักตัวนี้ก็อยู่ประมาณสี่สิบห้ากิโลนะครับน้ำหนักไม่ได้เยอะ เราไม่ได้ทำน้ำหนักให้มันหนักเกินที่รถรับได้นะครับแต่ละรุ่นน้ำหนักไม่เหมือนกันนะครับสี่สิบแรงห้าสิบแรง เอ็ม ยู นะครับน้ำหนักจะขึ้นตามสเปคของรถ ความยาวก็เหมือนกันนะครับตามสเปครถเลยนะครับตัวฟอร์ดตัวอะไรน้ำหนักก็จะเพิ่มขึ้นตามนะครับตามก้อนไถตามตัวใบผานนะครับแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับการตัดเหล็กการอะไรไม่เหมือนกันสักอย่างนะครับใครสนใจอยากจะได้นะครับนี่ติดต่อมาได้เลยครับศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หกหรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับหรือใครจะดูรีวิวการติดตั้งการใช้งานนะครับกดคำว่าวิดีโอในช่องได้เลยนะครับมีค่อนข้างเยอะให้กับพี่น้องได้ดูนะครับหรือใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานเขาปรับผานไถให้กับคุณพ่อแล้วก็ไปทดลองนี่ครับฝั่งนี้ครับนี่ เป็นแปลงไร่มันนะครับดินก็จะชื้นๆหน่อยเพราะว่าฝนตก ฝนตกทั้งวันเลยนะครับก็ฝั่งนี้คุณพ่อ เพิ่งถอนมันไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไถแล้วจะเป็นยังไงครับผม ครับตอนนี้เราก็จะไปทดลองในส่วนของคาดนะครับผม ก็ตอนนี้ฝนตกค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าอยากให้ทดลองนะครับเพราะว่า เป็นมือใหม่นะครับมือใหม่ยังไม่เคยใช้รถ รถไถนะครับคุณแม่โทรหาผมตั้งแต่ตอนคุณแม่ยังไม่ได้รถนะครับตอนนี้ได้รถมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็สั่งเลยแกได้รถมาแกสั่งเลยนะครับตัวคาดนะครับติดตามใน YouTube ผมมานานนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับวันนี้ก็นี่ครับอุปกรณ์ช่วย ฝนตกครับ อีสานฝนตกทั้งวันทั้งคืนนะครับ ครับดินก็ค่อนข้างที่จะลมอยู่นะครับนี่ เออไม่รู้จะเดินได้หรือเปล่า อืม ผมขอถอดรองเท้าก่อนครับพี่น้อง ก็ตัวนี้ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังของคุณพ่อนะครับ ก็ลูกค้าจะเอามา ไถในส่วนของปรับพื้นที่ไร่มัน นะครับลองไถดูสักรอยสองรอยนะครับจะได้ดูว่า แนวผานมันลงยังไงลักษณะองศามันได้หรือเปล่านะครับผม อ่าเดี๋ยวเราลองตรงนี้ครับนี่ตรงที่เรา อ่าที่ลูกค้ายังไม่ได้ เพิ่งเพิ่งถอนมันออกนะครับเพิ่งเอามันออก อ่านี่ครับ องศาของผานมันจะลงในส่วนของตามรอยรถไอตัวฟันคาดเราก็จะเอียง slope ให้ตามองศาของรถนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ตั้งในส่วนของ ผานไถให้กับคุณพ่อใหม่แล้วนะครับตัวเวทขี้เมาก็วิ่งตรงได้เลยนะครับ นี่แหละครับตอนที่เราไม่ใช้งานเราก็พับขึ้นแบบนี้เราก็ไถได้ปกตินะครับเราไม่ต้องไปถอดออกถอดเข้าเหมือนตัวที่ติดอุปกรณ์ต่อพ่วงอย่างอื่นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะอยู่กับโครงผานไถเราเลยนะครับน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะนะครับอยู่แค่สี่สิบห้ากิโลนะครับสำหรับรถรุ่นเล็กๆเราก็คำนวณน้ำหนักให้ ตามการรับแรงโหลดของไฮดรอลิกหางรถ นะครับ อ่า ตัวนี้คือเราไถ รอบแรกแบบไม่ได้วางคาดเพื่อจะดูแนวองศาของผานนะครับตอนนี้เราก็จะเอาคาดลงแล้วนะครับนี่การที่เราจะวางคาดเราก็ดึงลงแบบนี้ครับ อ่าแล้วก็วางแบบนี้ครับตัวคาดมันก็จะเกลี่ยระดับตามหลังที่เราไถไปนะครับตัวฟันคาดเราก็สามารถที่จะปรับระดับได้นะครับ ตอนนี้เราปรับอยู่ในรูที่สองนะครับ อ่าตัวคาดมันก็จะพรวนดินตามหลังไปเห็นไหมครับ มันจะกดเสมอกันเลยนะครับหัวท้ายของผานไถกินดินเท่าไหร่นะครับตัวคาดมันก็จะเกลี่ยตามนั้นเลยครับ แล้วก็องศาของฟันจะไม่เหมือนกับโรตารี่ตัวโรตารี่มันจะกินดินในแนวตรงนะครับตัวนี้ตัวผานมันจะกินดินองศามันจะเอียงเห็นไหมครับ อ่าระยะห่างมันก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเราคำนวณมาให้แล้วนะครับ เวลาไถก็จะประมาณนี้ครับ ไอตัวคาดฝั่งไหนที่มันขุดดินไม่ถึงนะครับคาดมันก็จะไม่โดนนะครับ ยกเว้นเวลาเราไถเนี่ยดินมันออกมาเท่ากันคาดมันก็จะเกลี่ยได้นะครับ นี่ครับ ตรงกลางเนี่ยที่เราไม่ได้วางคาดนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยก็คือวางคาดมันจะละเอียดขึ้น ตัวคาดมันจะช่วยพรวนดินได้ดีขึ้น คุณพ่อก็สามารถที่จะยกล่องต่อได้เลยนะครับดินมันก็จะนวลขึ้นสวยขึ้น ไร่มันไร่อ่าแปลงไร่มันนะครับนาข้าวก็สามารถที่จะติดคาดได้เลยนะครับ ราคาแต่ละรุ่นไม่เท่ากันเริ่มต้นที่ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมส่งภาคอีสานนะครับ ถ้าเป็นรุ่น แอล ห้าสิบ ก็อยู่ แปดพัน บาทนะครับภาคอื่นจะมีบวกเพิ่มตัวละห้าร้อยบาทเป็นค่าจัดส่งนะครับผม นี่ครับ โรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก หรือพี่น้องจะเข้าไปดูรีวิวนะครับการใช้งานการติดตั้งในช่อง YouTube ผมกดคำว่าวิดีโอตอนนี้ได้เลยนะครับอยู่ด้านบนนะครับวิดีโอนะครับมันจะเห็นคลิปยาวๆการใช้งานการติดตั้ง นะครับทั้งหมด ส่งได้ทุกจังหวัดครับภาคเหนือภาคใต้นะครับภาคกลางนะครับเก็บเงินปลายทางได้ทั้งหมดนะครับสั่งสินค้ากับผมไม่ต้องโอนเงินมาจ่ายก่อนนะครับสินค้าถึงปลายทางแล้วค่อยจ่ายตังค์นะครับผม เนี่ยครับ คุณพ่อติดตามผมมานานตั้งแต่ยังไม่มีรถนะครับจะสั่งตั้งแต่ยังไม่มีรถตอนนี้ก็ได้รถมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาบริการในส่วนของการปรับ ผานการดูการปรับองศาของผานนะครับให้กับคุณพ่อด้วยเพราะว่าคุณพ่อเป็นมือใหม่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยในการไถวางคาดนะครับ แต่ข้อควรระวังสำหรับมือใหม่เวลาถอยเวลาอะไรเนี่ยอย่าลืมเด็ดขาดเลยอย่าลืมในส่วนของการยกผานไถขึ้น เพราะว่าตัวคาดมันจะไปทิ่มดินก่อนนะครับ นี่ครับ ปรับพื้นที่ได้มันไร่อ้อยหว่านข้าวได้เลยนะครับตัวนี้นะครับตัว ระดับฟันเนี่ยก็สามารถปรับตั้งได้ตามองศาของ ตัวผานที่มันหมดไปนะครับเวลาใช้งานผานมันจะเล็กไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เราไถวางคาดมาครับผม จากที่มันเป็นสภาพพื้นดินแบบนี้ครับ เป็นร่องมันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ คุณพ่อยกร่องมันเอาไว้ครับผม ไถออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ สำหรับพี่น้องที่อยากจะลดต้นทุนนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีคิวผลิตค่อนข้างที่จะหลายท่านอยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งล่วงหน้ามาก่อนแล้วนะครับ ติดผานก็มีติดโรตารี่ก็มีนะครับใครที่อยากดูคราดติดโรตารี่ก็เข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับผม ตอนนี้ช่างเราก็พับคราดขึ้นนะครับเพื่อจะให้เปรียบเทียบให้พี่น้องดูว่าระหว่างที่เราวางคราดกับไม่วางคราดมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับตอนที่เราไถมาเนี่ยฝั่งฝั่งที่มันเรียบๆมันก็คือวางคราดนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตอนที่ไม่วางคราดนะครับ เนี่ยครับ สำหรับตัวคราดเราก็ไม่ต้องถอดนะครับมันจะอยู่แบบนี้เลยนะครับเนี่ยเราก็ไถได้ปกติครับผม อ่าแต่มันแตกต่างกันตรงที่เราจะพรวนดินหรือไม่พรวนดินแค่นั้นครับ ถ้าเราจะพรวนดินเราก็เอาคราดลงถ้าเราไม่พรวนดินไถปกติไถค่าหญ้าปกติ เราก็คราดขึ้นนะครับน้ำหนักมันก็ไม่ได้เยอะนะครับมันไม่ได้โหลดรถ เกินหนักเกินนะครับ นี่ครับ อ่า ตอนนี้ก็จะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจัดส่งตัวคราดติดผานพรวนนะครับพี่น้องท่านใดสนใจ อยากจะได้ก็โทรสอบถาม ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก นะครับ โรงงานอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับตัวคราดประกอบคราดติดผานพรวน คราดติดโรตารี่รถไถนะครับ นะครับพับขึ้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตาม ในช่องในเพจด้วยนะครับขอบคุณครับ